จ๊ะเอ๋ บ่นอะไรอยู่บนหลังคา บ่นอะไรอยู่บนหลังคา ทำไมไม่ลงมาเล่นกับเพื่อน ฮะ ไม่ชอบเล่นกับเพื่อนเหรอ เพื่อนแกล้งเอา เพื่อนแกล้ง ไม่ลงมาเล่นกับเพื่อนเหรอ อ๋อ น้องเด็กๆ น้องเล็กๆ แกล้งเหรอ น้องอยู่ข้างล่างนี่ไงนี่ นี่ลงอยู่ข้างล่าง เพื่อนอยู่ข้างล่างเยอะแยะเลยนี่ เห็นไหม เห็นไหม โอ้ เยอะแยะเลย เพื่อนอยู่ข้างล่างเยอะแยะ ไม่ลงมาเล่นกับเพื่อนนะ ลงมาเล่นกับเพื่อนกันเลย เพื่อนเยอะแยะเลยนี่ เอ้า เต็มหมดเลย เพื่อนเยอะแยะ เพื่อนเยอะแยะ <laughs> เหมียวเหมียว เหมียวก็ชอบอิสระนะ บางเหมียวก็ชอบอิสระ บางเหมียวก็ชอบเพื่อนเล่น ว้าเหว่ เวว้าเหว่ก็หาเพื่อนเล่น เจ๊พิสมัยหิวเหรอ <laughs> เจ๊พิสมัยกินอาหารเม็ด กินอาหารเม็ดแต่เพียงผู้เดียว อ่ะ น้องมากินด้วย ไม่ให้มาเหรอ น้องมากินด้วย เอ้า แล้วนี่ลูก เด็กๆ ทั้งหลายนี่ลูกไม่กินอะไรเหรอ ไม่หิวเหรอ กินแล้วครับ กินแล้วค่ะ เอา กินแล้วไปเดินเล่นกัน กินแล้วไปเดินเล่นกันแล้ว เดินเล่นกันแล้ว มาเดินเล่นกัน กินข้าวแล้วก็มาเดินเล่นได้ ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย หลวงปู่พาไปเดินเล่นมาเร็ว เดินไปทางไหนกันดี เอามาทางนี้เลย ไปไหม ไปไหม ถ้าใครอยากไปก็เดินมาเร็ว ใครอยากไปก็เดินมา เอา เดินตามมา เดินตามมา เด็กๆ ทั้งหลายตามมา ออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายจะได้แข็งแรง คลายหนาว คลายหนาว เอา มากันแล้ว มากันแล้ว อู้ย ใครตัวตุ้ยๆ ตุ้ยๆ ใคร นวรัตน์ เจ๊นวรัตน์ พาน้องๆ เด็กๆ เดินมา มาเป็นแถวเลย มากันเป็นแถวๆ เลย โอ้โห เอา พร้อมเพรียงแล้วยัง พร้อมเพรียงแล้วเดินเลยครับ เอา นับ หนึ่ง สอง สาม เดิน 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 เดินกันเป็นแถวๆ <laughs> ครับ หลวงปู่ก็นำภาพความน่ารักของน้องๆ เหมียว เดินเล่นกับหลวงปู่ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียว ตอนนี้หลวงปู่มีสมาชิก มีหลานเกิดใหม่ครับ เกิดใหม่แล้ว มีหลานเกิดใหม่มา ครั้งแรกสี่เหมียว แต่ไปดูตอนหลังนี้ มาอีกสอง กลายเป็นหกเหมียว หกเหมียวน้อย หลานหกเหมียวน้อยครับ เกิดใหม่ก็ขอให้อยู่ดีมีสุข เป็นเด็กวัดที่ดี อยู่กับเหมียวๆ ทั้งหลายที่นี่ครับ ก็ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ มีความรักความเมตตาทั้งหลาย จงพบกับความสุขความเจริญ สมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ